คิดว่าตัวปัญหานะครับ ที่ทำให้ขึ้น le นะครับ ไม่ไม่เด้งนะครับ ไม่ดีดครับ เหตุ สาเหตุเกิดจากสนิมนะครับ คิดว่า อันนี้ไม่เด้งนะครับ ไม่เด้งกลับนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เด้งกลับนะครับ คิดว่าปัญหาครับ ไม่ใช่ว่า le นี่ เหตุสาเหตุมาจากมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ ไอ้รุ่นนี้ไม่มี Hall sensor นะครับ ไม่มีตัวเช็คฮอนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีไม่มีตัว Hall sensor นะครับ LG รุ่นนี้ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ไม่มี Hall sen sen sensor นะครับ รุ่นนี้ ยิงตรงมาจากบอร์ดเลยนะครับ สายไฟสามเส้นนะครับ รุ่นนี้ไม่มี Hall sensor นะครับ อย่าอย่าหลงทางนะครับ อันนี้ต้องรื้อนะครับรื้อหาสาเหตุจนได้นะครับ นี่แหละครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวต้นเหตุ ที่ขึ้น le ครับ คิดว่านะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปแล้ว ไม่เด้งกลับนะครับ ปกติมันจะเด้งกลับนะครับ เพราะมันจะมีตัวขาตัวนี้ เป็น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 กระเดื่อง เป็นกระเดื่อง ไอ้ง้างมันอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเดื่องง้างมันอยู่นะครับ นะครับ ครับ หลังจากที่ ได้ทำการทำความสะอาดขัดอย่างดีแล้วอัดจระบีใหม่นะครับ แล้วประกอบ เข้าไปนะครับ โดยโดยตามหลักแล้ว มอเตอร์ดึง ตัวกระปุกเกียร์นี้มันจะดึงขึ้นนะครับ แล้วก็เดื่องมันต้องยกแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะยกแบบนี้นะครับ แต่ตอนที่ผม ยังหาไม่เจอไอ้ตัวนี้มันมันคาอยู่ไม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 ่ยอมดันลงออกมานะครับ ทีนี้พอทำความสะอาดเอาออกมาแล้วครับ หาจุดเสียได้แล้วก็มันต้องดันแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้มันจะหมุนแล้วจะดึงดึงกระเดื่องตัวนี้ครับ ให้ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ อาการ le นี่ไม่ใช่จะมีแต่มอเตอร์อย่างเดียวนะครับอันนี้ผมก็ได้เปลี่ยน ไอ ซี โมดูลลองไปแล้วนะครับ มันไม่หายนะครับเนี่ยครับ โอเค ครับหลังจากที่ เราได้ประกอบ แล้วก็ลอง ดูนะครับ ผลปรากฏว่า ถังข้างในจับถังข้างในปั่นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับไอเดือยตัวที่ผมบอกนะครับ มันไม่เตะนะครับ มันทำให้ขึ้น le นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ไม่ขึ้น le แล้วครับ